ค่ะก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาย้อนความหลังกันสักหน่อยนะคะ ก็ย้อนความหลังกับ แคทเธอรีนาชุดแกะนะคะ วันนี้เราก็จะเก็บน้องที่เคยอยู่ในคลังนะวันนี้จะเอาขึ้นมาเล่นนะคะ ความสามารถของน้องแคทเธอรีนาก็คือเมื่อเจอศัตรูอยู่ด้านหน้าสามช่อง ผลักนะ บังคับอะย้ายไปยังพื้นที่ของตัวเองนะสามช่องนะไม่สามารถซื้อต่อได้ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกแลนด์มาร์คจะถูกกักขังนะจ๊ะ ขังฟองอะแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางคูณสองและเลือกไปยังในแถวและทอยเต่าอีกครั้งไม่มี Bubble Effect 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 ความสามารถคล้ายๆธนูอัคคีเนาะเสร็จแล้วสิ่งที่เตรียมไปคือ teleport หมวกกำแพง อ่า ตัวเนี้ยมีขังแล้วไม่ได้แต่ว่าบางทีเล่นกันสายวิกไปงั้นๆแล้วแค่กันเฉยๆดีกว่าไม่กันเลย ดีกว่าไม่ได้เดินเลย ขอเดินสักตาก็ยังดีนะ ถ้าเจอไอรินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มุดหลุมนะจ๊ะมุดหลุมไปไปเลยไปเลยไปเลยเราก็จะเข้ามาด่านที่เขา ที่เขาเคยโหดกันนะคะ ด่านนี้ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะโหดหรือเปล่า เพราะว่าตัวละครใหม่ๆอ่ะมันเกิดขึ้นเรื่อยๆ buff มันก็ค่อนข้างสูงส่ง ถ้าเรามาเจอตัวละครที่มี buff แล้ว เรามาเล่นอย่างเงี้ย บางทีเราก็ไม่ชนะเขาหรอก อย่างเจอลูลูเบลอย่างเงี้ย เราก็ไม่ชนะ แต่ถ้าคนถามว่าทำไมไม่เอาลูลูเบลมาเล่น เราก็คิดถึงตอนที่เราอ่ะไม่มีการ์ดเลย เราเป็นผู้เล่นใหม่ ไม่มีไม่มีการ์ดตัวละครอะไรเลย เราก็ต้องนึกถึงว่าเออ ตัวนี้ก็เล่นได้นะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยยังเอามาเล่น เราไม่มีตัวไหนเล่นเลย เออ สมมติว่าเรามีตัวนี้ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ ก็ให้คิดต่อไป อันนี้เราก็จะมาเจอน้องเกรซนะ เกรซ ไม่ใช่ อ่า โกลเด้นเกรซนะ ไอ้โกลเด้นเกรซน่ะ มันก็เล่นด่านนี้ได้นะ แล้วโหดด้วย ไอ้ตัวที่โหดแต่ก่อนนะจะมีมโนรา มโนรา แฟนพระสุทนนะ มโนราในชุดแต่งงานนะนะ <laughs> ทอยสี่ออกสาม ทอยสามออกสี่ ทอยสี่ออกห้าก็สร้างหลุมดำนะ มันจะแบบไม่ให้เราไป มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะคนเรา ใครดูเรา บี ไน บี ไน อ่ะ ดูนะทุกคน ไป เรายังไปไม่ได้ เรายังไปไม่ได้ อ่าเขาก็ ถอยไปตกตรงนั้นแล้วก็ ถ้าทอย double สองได้จะดีมาก <laughs> ทุกคนดูเอานะ เราทอยอะไรเมื่อกี้แล้วมันออกอะไรดูนะ ไม่ออกอะไรเลย โดนแน่ ฉันโดนแน่แน่ อ๋อ อือหือ ดูเอาสิเพื่อน เป็นเพื่อนดูเอานะครับ
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
เอาอันนี้ เอาอันนี้
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
มันก็สี่ มันห้าแล้วเนี่ย อีเนี่ย อีเกรซเนี่ย ไป เออ มันไม่ ไม่จิ้มเจ็ด เพราะว่า เพราะว่านางสามารถไปเจ็ดได้ ขังนะจ๊ะ ขังนะจ๊ะ อ๋อ ลืมไปว่า คู่ได้ไหม เนี่ยเราตัวละครเก่าแล้วเรา เนี่ย ขังไม่ได้ ลืมไปว่าแท็กซี่จอดตรงนั้น ว้า ไม่ได้ ไม่ได้ฆ่าเขาเลยอ่ะ ดูสิ ครบไหมนี่ ครบรอบพอดีไง เนี่ยแหละไม่ได้ศึกษา วิถีรอบข้างว่าเขา เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้ศึกษาจี้ ไม่ได้ดูจี้ของเขาว่าเอาอะไรมามั่ง ชอบพูดผิดอยู่เรื่อยเลย ไม่รู้จะรีบไปไหน เอามาอีกตาหนึ่ง เล่นสักตาสองตานะ เพราะว่า เอ่อ คลิปอะ เวลา อัดนานๆ แล้วเวลาไปตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย คือโทรศัพท์มันมีปัญหา คือมันไม่ยอมให้บันทึกอะ ถ้ามันยาวเกินหรืออะไรเกินอะไรอย่างเงี้ย ทั้งตัดออกแล้วอะ พื้นที่มันก็ยังไม่พอให้บันทึก หรือบันทึกทีมันคือมันนานมากอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างเงี้ย ก็เลยบางทีไม่ ไม่ได้ตัด ไม่มีดนตรี คือเอาเรียวๆส่งไปเลย ถ้าอย่างนั้นไม่เรียบร้อยยังไงก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ เอาไว้รอซื้อโทรศัพท์ใหม่ แล้วมันมีพื้นที่เยอะๆที่พอจะบันทึก คลิปได้ก็ เดี๋ยวจะ จะพยายามนะ จะพยายามทำจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ได้นะ โทรศัพท์ที่มีอยู่สองเครื่องก็เก่ามากเลย อย่าง ไอโฟน หก กับ vivo อะไรอย่างเงี้ย อธิบายให้ฟังก่อน เดี๋ยวจะว่าทำไมบาง บางครั้ง ทำไมเรียวเกินไป เรียวนะ เรียว เรียวที่แปลว่า อืม จริงไม่มีตัดต่ออะไรเลยอะไรเงี้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าแกไม่มาจอดตรงนั้นน่ะนะ แท็กซี่จอดตรงเนี้ย เมื่อกี้มันจอดตรงนี้ไปไม่ได้ ถ้าไปแล้วต้องหยุดเดินตาหนึ่งไง เนี่ย ใครเป็นมั่ง teleport เนี่ย
สิบเอ็ด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเมืองก็งอก พองอกแล้วข้าก็จะทอยอะไรไม่ได้
ฉันแล้ว
โอ้ย
Double สิบสอง
ข้าละเบื่อ
เลือกพื้นที่ที่เปิดแข่ง
จัดงานกลางปี
ห้า สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ย เหมือนเกมมันช้า เหมือนเกมมันหน่วงๆยังไงไม่รู้อะ
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ถ้าไม่ใช่ ฝ่ายตรงข้ามเราไอ้นี่นะ จะไม่ให้เราไอ้นี่เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
จริงๆเราต้องไปที่ตรงที่หลุมดำปะ แล้วเราจะได้อีกตาหนึ่ง
Double สิบสอง
เนี่ย พอเขาสร้างแลนด์มาร์คเขาก็จะทอยต่อเรื่อยๆ ผู้หญิงคนเนี้ย
แลนด์มาร์ค
ผู้หญิงคนเนี้ย เรายกเว้นค่าผ่านทางของเขาเนี่ย
สอง
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ใช่สามสิบสาม
ที่ไหนสนามบิน เลี้ยวขวา
เหนื่อยเล่นกับมาโยอะ เล่นกับเพ่ยๆอย่างเงี้ย เหนื่อยเหนื่อย
ล้มเหลวฉันไม่สามารถไปต่อได้
ยัง
สี่ เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ต้องการเหรอ นี่ เฮ้ย ทำไมเราไม่มาที่เดิมของเราวะ เราได้อีกรอบนึง
Double สิบ
โอ้โห ดูดิมีออปเบิลไหมเนี่ย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเมืองผุดนะจ๊ะ เมืองผุดนะ
ฉันแล้ว
อ๋อ นึกว่าเมืองผุด
สิบเอ็ด
เดี๋ยวเมื่อกี้ทอย double สองทำไมไปไกลจัง แคทเธอรีน ถ้าหลงเรียกว่าเป็นบาลีอ่ะ ขอโทษทีนะ เพราะว่า เข้าใจผิดมาตลอด ชอบเรียกชื่อผิดอ่ะ
จะไปที่ไหนสนามบิน เลี้ยวซ้าย
เธอตื่นเต้นอะไรเหรอ เจอ
จุดเริ่มต้น
ผู้หญิงคนเนี้ย เจอมาโยนี่เธอตื่น ตื่นเต้นมากเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
เลี้ยวซ้าย
ชนะละ ได้สิบเอ็มละ จะไปไหนก็ไป อ๋อ เขากะ triple แน่เลย
ตาฉันแล้ว
เก้าได้ไหม
ห้า
เดี๋ยว ไม่ได้เล่นเกาะ <laughs> เดี๋ยว เอารอบ <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมทำอย่างนี้กับฉัน เดี๋ยว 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 ทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้โห ตายแล้ว ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยเกม
เลี้ยวซ้าย เมื่อถึงจุดเริ่มต้น เลี้ยวซ้าย
เขาคิดว่าเขาชนะแล้วเขาจะต้องไปไหนก็ได้
เลี้ยวซ้าย ว้าว แล้ว
ถ้าได้เท่ารอบเท่าเราละ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปต่ออีก โอ้ยตายแล้ว น่าเกลียดอะเมื่อกี้เหมือนเกมแม่งไอ้นี่เราอะ
ฉันแล้ว
เหมือนเกมแม่ง อ่ะ คอยดูนะ เราจะสิบสองได้ไหม
สิบ
เนี่ยทุกคนดู ดูเอาดิ ดู ดูความเหี้ยของมัน
แปด
เออ ดูเหี้ย ดูความเหี้ยของเกม โห น่าเกลียดมากอะเกมอะ
สิบ ภารกิจสุดท้าย นั่งรถแท็กซี่กลับ
final แล้ว
Should we call a
โทษทีนะถ้าพูดไม่เพราะดูความเร็วของเกม
เลือกพื้นที่เป้าหมาย Left.
เราเห็นไหม เนี่ย อันนี้ก็คือความขี้โกงของแคทเธอรีน <laughs> โอ้ย โมโหตั้งแต่ทอยไอ้นั่นแล้วแม่งได้ห้า น่าเกลียดมาก คนเรา เออ โอเคนะ การ์ดเก่าก็เข้าใจว่าการทอยมัน กระหล่งโค้งมาก โอเค เพื่อนๆ เราก็นำแคทเธอรีน่าชุดแกะนะ ออกมา จากคลังเพื่อมาเล่นอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพื่อความสนุกสนานเนาะ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่และมีการ์ดตัวนี้ไม่รู้จะมาใช้อะไรก็มาใช้ด่านนี้นะ ลองดูนะ มันก็มีแพ้มีชนะอะไรเกม ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นให้สนุกนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันอีเวนต์ใหม่พรุ่งนี้เนาะ